สวัสดีค่ะ ลูกตาลจาก Tarot by Luktan ดูดวงแบบคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจค่ะ วันนี้เรามาเล่น Pick a card นะคะ กับคำถามที่ว่าทำอย่างไรให้รักยืนยาวค่ะ กติกาค่ะมีไพ่เลือกทั้งหมด 3 กองค่ะ กองที่ 1 กองที่ 2 หรือกองที่ 3 ตั้งสมาธิและเลือกมา 1 กองนะคะ คนที่เลือกไพ่กองที่ 1 นะคะ คุณได้ไพ่ Eight of Swords Three of Swords ค่ะ และใบสุดท้ายนะคะ เป็น Four of Pentacles ค่ะ ลูกตาลมองว่าความสัมพันธ์ของคุณนะคะ มีความอึดอัดนะคะ คุณมีอะไรอะค่ะ ไม่เปิดใจคุยกันเนาะ Three of Swords บ่งบอกว่าคุณรู้สึกอกหักเสียใจ รู้สึกถึงการกระทำคำพูดของเขาและคุณนะคะ มันเหมือนปรับจูนหากันไม่ได้นะคะ Three of Swords บ่งบอกถึงคำพูดการสื่อสารนะคะ มันอาจจะเสียดแทงใจนะคะ สิ่งที่ควรปรับปรุงนะคะ คุณควรจะมีจุดยืนของตัวเอง แล้วก็ express นะคะ หรือว่าแสดงความรู้สึกนะคะ แสดงถึงจุดยืนของตัวเองนะคะ ถ้ารักจะยืนยาวได้ค่ะ คุณต้องออกจากความอึดอัด ต้องเป็นตัวของตัวเองนะคะ แล้วก็สื่อสารให้ตรงใจค่ะ ถ้ารักกันก็ปรับจูนเข้าหากันได้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กล่องที่1นะคะ อย่าปล่อยให้อึดอัดนะสำหรับคนที่เลือกไพ่กล่องที่2ค่ะ คุณได้ไพ่ The World และสุดท้ายนะคะเป็น The Sun ค่ะ ลูกตาลมองว่าคนที่เลือกไพ่กองที่2นะคะ ความรักของคุณอยู่ใน status ที่ดีนะคะ The World ขึ้นมาค่ะ มันบ่งบอกถึงการพัฒนาไปร่วมกันนะคะ The Sun คือ passion นะคะ คือสิ่งที่ทำให้คุณและเขาอะค่ะ ไปร่วมกันได้นะคะ ขอให้เห็นจุดหมาย แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันและกัน ความสัมพันธ์ของคุณจะไปอย่างยืนยาวค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2ค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่3นะคะ คุณได้ไพ่ Ten of Swords ค่ะ The Tower ค่ะ และอีกอันหนึ่งนะคะเป็น Justice ค่ะ ลูกตามองว่าคนที่เลือกไพ่กองที่ 3 ถ้าเราถามว่าทำอย่างไรให้รักยืนยาวนะคะ ตัวของ Ten of Swords บ่งบอกถึงการจบค่ะ การที่คุณกับเขานะคะ มีปัญหาอะไรกันก็มาแล้วแต่เนี่ย คือต้องจบนะคะ เวลาที่เราทะเลาะกันเนี่ย อย่าเอาเรื่องเดิมมาเป็นเรื่องซ้ำ Tower ขึ้นมาค่ะ เรื่องที่สะสมเป็นปัญหามาตลอดค่ะ พอมีเรื่องอะไรเข้ามากระทบนิดนึงอะค่ะ คุณก็พร้อมจะเลิกหรือสะบัดบ๊อบไปตลอดเวลานะคะ ตัวของ Justice ขึ้นมาค่ะ ถ้าคุณอยากให้รักยืนยาวกลับไปชั่งใจในตัวเองดีๆค่ะ Justice บ่งบอกถึงการที่เราค่ะ ต้องกลับไปตัดสินใจนะคะ ว่าคุณต้องการความรักแบบไหน ถ้าคุณเอาเรื่องเก่าเข้ามาคุยนะคะ หรือระเบิดลงบ่อยๆ ความรักความสัมพันธ์ของคุณมีโอกาสเสี่ยงที่จะ ขาดสะบั้นลงได้ง่ายๆเลยนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่3 ถ้าเรารักเขาจริงๆอะค่ะ เรื่องเก่าอย่าเอามาพูด และก็เริ่มต้นกันใหม่นะคะ ให้โอกาสเขาแล้วก็ให้โอกาสตัวเองด้วยค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่3ค่ะ ใครเลือกไพ่กองไหนนะคะ เขียนคอมเมนต์บอกกัน กดหัวใจกดติดตามลูกตาลไว้ และอยากได้ topic อะไร เขียนคอมเมนต์บอกกันได้เลย วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ